เจ๊สองChannel สวัสดีค่ะ พอดีวันนี้เรามาเจอรถคันนี้แล้วแบบสวยถูกใจมากก็เลยขออนุญาตเขาถ่ายแล้วก็มาทำคลิปรีวิวให้เพื่อนๆชมกันนะคะ ขอรีวิวแบบชาวบ้านชาวบ้านเข้าใจง่ายกันเลยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะ พอดีเรามาหาเพื่อนก็เลยมาเห็นรถคันนี้เขาขาย ยังไงหนึ่ง
คันนี้นะครับทำครบจบหมดแล้วนี่ คันนี้ใครได้ไปนี่ถือว่าคุ้มเลยฮะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลย ระบบแอร์ระบบไฟเฟอร์นิเจอร์ก็มีครบแล้ว พ่อแม่ลูกสบายๆไซส์กำลังดีมีห้องน้ำในตัว
เออ ใช่พอกว้างเดือนนั้นเนี่ยแล้วตรงนี้ก็ยังไงคะ สวยมากน่ารัก
อันนี้เป็นลิ้นชักเก็บของฮะ นี่สามารถเก็บของได้เยอะเลย
เออโห จุของได้เยอะเลยจุได้ทุกอย่าง
ใช่ครับ นี่ อันนี้สำหรับสายแม่บ้านเนาะทำกับข้าวให้กิน แต่ไม่ใช่แม่บ้านผมนะ แม่บ้านคนอื่นเขาอาจจะทำกับข้าวให้กินนะฮะ ตรงนี้
แล้วแบบนี้ไม่ต้องกางโต๊ะเลย
สบายๆเลย
อย่างนี้ได้เลย
นี่มีเก้าอี้มานั่งสองฝั่งนี่ ข้างหลังเป็นวิวสบาย
และชอบตรงไหนรู้ว่าสามารถมีปลั๊กไฟ
ใช่ ไม่ต้องแย่งกันนะ ไม่ต้องตีกัน
ไม่ต้องแย่งกัน
เนี่ย มีทั้งซ้ายทั้งขวา
แล้วไปดูภายในที่เด็ดกว่านั้น
นี่ดู
คือที่แบบแม่บ้านทุกคนต้องถูกใจมากๆคือ
นี่ฮะพาไปดู ห้องน้ำนี่
นี่แม่บ้านทุกคนต้องถูกใจแน่ๆโหห้องน้ำจริงๆนะคะ ผู้หญิงเราเวลาไปแคมป์ต้องการอย่างเดียวเลยคือห้องน้ำข้างหลังก็เปิดโล่งชมวิวแบบนี้ได้เลยนะคะโอ้
ห้องน้ำนี่เหมือนห้องน้ำบ้านเลยชักโครกนี่เหมือนของบ้านเลยนะฮะ
ดีกว่าบ้านเราเอง <laughs> ตัวนี้
แต่เนื่องด้วยลักษณะของตัวรถเนาะห้องน้ำก็อาจจะแคบหน่อยอาจจะต้องนั่งอาบแต่ถามว่าอาบได้ไหมอาบได้เลย
อ่า ใช่ อาบได้สะดวกสบาย
ใช่ครับ
โอ้ยแล้วก็แอร์ตัวนี้เป็นแอร์หลังคาเย็นฉ่ำแล้วก็แอร์รถก็ยังใช้ได้ปกติเหมือนเดิมเนาะ
ใช้ได้ปกติทั้งหน้าทั้งหลังครับผม ตัวนี้เป็นแอร์ยี่ห้อ
โห
Haier ไว้ใจได้ยี่ห้อนี้
ปลั๊กไฟที่เมื่อกี้เราพูดถึงมีนี่อีก มีนี่ แล้วก็มีตรงนี้อีก
ใช่
โอ้ปลั๊กไฟเยอะมาก
ตรงนี้สำหรับสายแม่บ้านเนี่ย แต่งหน้าแต่งตาตรงนี้ได้เลยนี่มีเก็บของกระจุกกระจิกได้
อ่ะ
ส่วนตรงนี้ทำไว้สำหรับใส่ตู้เย็นนะครับผม ช่างเขาก็เดินปลั๊กไฟอะไรไว้รอแล้ว
แล้วก็มีที่เก็บของตรงนี้อีก โอ้โห เยอะมาก ตัวนี้เครื่องอะไรหนึ่ง
ตัวนี้เครื่อง 3,000 ดีเซล
อ่ะ
เป็นเกียร์ออโต้
ผู้หญิงขับได้สบาย
สบายมาก ขึ้นเขาลงห้วยสบายมาก ตัวนี้กำลังเหลือๆครับผม
แล้วก็รถใหม่อยู่เลย
ข้อดีตรงนี้แหละ เพราะว่าเมียขับได้ด้วย เราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยเยอะ
<laughs> เฮ้ยหนึ่งมีอันนี้ข้างบนด้วยอ่ะ
อันนี้ที่เก็บของฮะ เก็บเสื้อผ้าได้นี่กว้างขวางเลยอันนี้ยาวเลย
โห กว้างมาก แล้วตรงนี้ก็คือปลั๊กไฟรุ่นนี้คือปั่นของเสียได้ด้วยในห้องน้ำใช่ไหม
ใช่ ใช่ เวลาเรา ไปจอดตรงป่าเนาะหรือว่า ต่อท่อไป ไปบ่อเกอะเราก็กดสวิตช์แล้วมันก็จะดูดลงบ่อได้เลย
โอ้ตอบโจทย์เลยอ่ะ
ครับ นี่ดูระดับน้ำดูระดับน้ำเสีย
ตัวนี้คือ
ระบบไฟดูได้จากตรงนี้เลย
800,000นี่จบเลยดีฝ่ามาปั้นเองเนาะ
จบเลย
เพราะว่าเราเคยปั้นเองแล้ว
ถ้าใครมีลูกเยอะตรงนี้ก็เป็นที่นอนได้อีกนะเนี่ยเห็นไหม
ตรงนี้ก็กว้างนะ
เนี่ยตรงนี้ก็มีที่
อะไรกัน
ลิ้นชักใส่ของอีก
โอ้
มีเยอะเลยครับ ตรงนี้สามารถพับขึ้นได้
พับขึ้นได้
ใช่ เห็นไหม เวลาขนของอะไรเราก็พับเก็บไปเพื่อวางของได้ครับ
อ๋อ ตอบโจทย์เลยเนาะแล้วไอ้ ตรงคนขับก็ยังใหม่มากเลยนะใช่
โอ้ยังใหม่กิ๊บกิ๊บอยู่เลยครับ
รถเพิ่งปี17เองเนาะ ถือว่าใหม่มากแล้วนี่ชอบตรงที่มันเปิดโล่งได้ ทั้งข้างๆ
เนี่ยตรงนี้
แล้วก็ข้างหลังตรงนี้อะไรอีกคะ
ทุกจุดที่อันนี้น้ำฉีดล้างเท้าก่อนขึ้นรถนะ
โห ที่ใช้งานคุ้มมาก
ทุกจุดเราอะแดปให้ใช้คุ้มค่า
ใช่คุ้มมากแต่ที่เราชอบสุดก็คือเราชอบรถที่เป็นสไตล์ที่มันเปิดโล่งแบบนี้ได้นะคะเพราะว่าเราสามารถชมวิวได้อะไรได้เนาะ เฮ้ยสวยอ่ะ
แล้วก็ตรงนี้เป็นช่องต่อไฟนะครับผมสำหรับ
ไหน
ไฟจากภายนอกเข้ามาชาร์จแบตเนาะ
อ๋อเวลาเราไปแคมปิ้งตามลาน
ใช่ตรงนี้ก็เป็นช่อง เติมน้ำดี
อ๋อ
มีกุญแจล็อกอย่างนี้
โอ้สะดวกสบายคันนี้ ถ้าสนใจก็เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะจบเลย
เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างครับผม
800,000จบดีกว่ามาทำเองเนาะ จริงจากใจ
เชื่อเถอะจากใจโกเลย
เพราะว่า
ปั้นเองมันเหนื่อย
<laughs> เราก็ไม่ได้สวยสักที
กำตังมาซื้อแบบที่เขาปั้นไว้แล้ว
ใช่
จบที่สุด
จบที่สุด
จบที่สุดบอกเลย
คันนี้น่าจะถูกใจ สายครอบครัว
ใช่และสีโดนใจสายหวานแหววเลย
เฮ้ยดู ชอบตรงที่แอร์ไม่กินเนื้อที่ดีเนาะ ใช้พื้นที่ได้คุ้มมาก พูดถึงนอนได้สบายเลยนะเนี่ย
สบายเบาะ นิ่มๆอย่างดีเลย
เอ้ยนี่มีไฟอ่านหนังสือด้วยโหรายละเอียดครบจบ โอเคบ๊ายบาย
ม่านเมิดอย่างดีครับผม
ฝากไว้ด้วยค่ะ